สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากแล้วธุระทางบ้านก็โผล่ขึ้นป่าไปแล้วครับ ช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ผู้แล้วผู้บ่ครับ มาหาเลาะเบิ่งเห็ดหน้าหมอกพี่น้อง ช่วงเกี่ยวข้าว บางปีก็ออก บางปีบ่ออกครับ นี่ก็มาเลาะเบิ่ง แต่ว่าช่วงหนึ่งก็ได้อยู่แล้วครับ แล้วมาเลาะเบิ่งอีก มาก็บ่พ้อครับ ว่ามันสิบ่ออก ออกอีหลีพี่น้องเอ้ยครับ เบิ่งนี่ จนบานครับ ไคอยู่บ่เฒ่าพี่น้อง โอ้ย ใบตองเถือกหักคอรอเลยพี่น้องเอ้ยครับ ว่าตันบ่นั่นหลาย ไข่ครับ เห็ดไผ เห็ดไผ วางไว้ก่อนพี่น้อง รอเบิ่งก่อนครับ มันต้องมีคู่ หาไปเรื่อยพี่น้อง โอ้ ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ใบตองครับ เป็นว่าบาน ไคอยู่เป็นบ่เฒ่าครับ ดอกแข็งๆ ดอกแตกๆ ที่เราพี่น้อง เห็ดหน้า ก็คือเห็ดหน้าฝนนะพี่น้องนะ เห็ดหน้าฝนดอกมันสิเนียนครับ แต่ว่าเห็ดหน้าหนาวนี่ ดอกมันสิแตกครับ เพราะมันใส่ มันบ่แม่นหน้าฝนครับ เป็นหน้าหนาวแล้วมันจะแตก ลมพัดแน่ครับ ไคอยู่ว่าปีนี้ฝนดีพี่น้อง ฝนดีแล้วมันซุ่มครับ ซุ่มโดนครับ เห็ดเลยออกครับ บางปีนี่แล้งแห้งหลายเห็ดก็บ่ออกครับ ปีนี้เป็นยังบุญอยู่พี่น้องครับ พอได้เก็บกินอยู่ละ ไป เลาะไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลาะหาเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ ครับ เก็บเห็ดหน้าหมอกกันพูดพี่น้องกันหนึ่ง กำลังสิแตกขึ้นครับ อุ้ย จุ่มอย่างงามเลยพี่น้อง นี่เห็นมาสามอันแล้วครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เลาะหาเบิ่งไปเรื่อยพี่น้องครับ บางเทื่อมันได้หมานครับ นี่อีกหนึ่งพี่น้องเอ้ยครับ กำลังสิแตกขึ้น กำลังสิแตกขึ้นครับพี่น้อง โอ้ย ยังกินแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย หาที่รอๆ นี่แหละครับ หาเบิ่งเต็มหมดๆ แล้วจั่งย้ายหม่องไปเรื่อยครับ มันไม่ค่อยออก เสียมก็บ่มาหรอกพี่น้อง บ่มั่นใจครับ ก็เลยบ่ได้เอาเสียมมา มาแต่ตัว เลาะไปเรื่อยครับ พี่น้องครับ เลาะไปเลาะมาก็มาพ้อคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยครับ โอ้ย นั่งบ่รู้เห็นพี่น้อง เฮ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครับ เก็บเห็ดหมอก บ่มีคนขึ้นมาพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่ามันเซาออกมาได้บู เห็ดไข่ เห็ดไข่ เลาะหาไปครับ เลาะหาไป นี่มาหลายเติบพี่น้อง ได้ฮอดเห็ดเผิ้งครับ ไปจั่งซี้แหละครับ ในบ้านก็จักไปจั่งใด มิดซีรีเลย ต้องหา เคลียร์หาสิแหละครับ ไป เลาะไปเรื่อยครับ โอ้ย แม่บ้านก็เลยพี่น้องเอ้ยครับ มันก็ง่อมๆ มาจะว่ามาสักแก่ใด ได้บ่บุ เฮ้ย พ่ออันนั้นบ่ พ่อมึงตาเด้อ น้องเอ้ย ได้เห็ดแดง เห็ดดินครับ เอา ไปเรื่อยครับ หาไป ถ้าไปใต้ท่งกันสิได้เห็ดดินเห็ดแดงล่ะพี่น้อง เป็นโคกเห็ดไข่แหน่ เห็ดผสมกันสิล่ะครับ เพิ่นว่าเก็บเห็ดช่วงเกี่ยวข้าวพี่น้อง ปีก็ออก ลางปีก็บ่ออกครับ ปีใดฝนดี คือจั่งปีนี้ฝนดีออกพี่น้อง ล้อมกันไป จิโปมก็กำลังสิพออยู่พอกินอยู่ครับ จักหน่อยสิกินบ่ได้ครับ เลาะหากันไปครับ ผู้คนจิโปมก็ดีพี่น้องเอ้ยครับ พู้น อยู่พักบักพักบักอยู่พู้น นี่บ่นะพอแล้วบ่นะ ไปเบิ่งมันเห็นยังครับ ไป เลาะไปนำกันเรื่อยๆ ครับ ไปก็มาพ้ออยู่เดินๆ น่ะพี่น้องเอ้ยครับ พ้อคือเก่าล่ะพี่น้อง แหน่ จุ่มพี่น้อง ไข่หน้าเหลืองครับ ออกบ่เลิกบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้ฝนดีคือว่าล่ะครับ ไป หาออกไปเรื่อยครับ ออกไปเรื่อยก็ได้ไปเรื่อยเลยพี่น้อง ไปเรื่อย พ้อเรื่อยแหละพี่น้อง จีน้อยๆ ครับ โอ้ ว่ามันบ่ออกพี่น้องเอ้ย ลักออกจนได้ครับ นี่ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ จีน้อยก็พี่น้อง เห็ดผลครับ เห็ดผลพะนะ เห็ดน้ำหมอก <laughs> เห็ดน้ำหมอกนะ ช่วงเกี่ยวข้าวพี่น้อง เคยเก็บแต่เห็ดผลก็หลงปากพี่น้องเอ้ยครับ โอ้ย นกเขาเพิ่นได้กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นม่วนพี่น้องเอ้ยครับ ไปพี่น้อง เลาะนำกันไปเรื่อยครับ หาเลาะไปจังซี่แหละครับ เห็นป่าหมุนมองไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยครับ พ้อก็สิพี่น้องเบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดหมอกพี่น้อง เห็ดหน้าเกี่ยวข้าว ห่างๆ ครับ เลาะหามกันไปเรื่อยๆ ครับ พ้อเห็ดเผิ้งพี่น้อง เลาะมา มาพ้อเห็ดเผิ้งครับ เผิ้งหวาน เอา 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 ฟ้าวหลายให้น้องเสียวเบิ่งทางพี่น้อง ไป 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 หาไปเรื่อยครับ เนี่ย เห็นกันจังซี่แหละครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ผู้เกี่ยวแล้วก็แล้วมีครับ ผู้บ่ทันเกี่ยวก็มี ผู้กำลังลงเกี่ยวก็มีครับ เพราะว่าน้ำพี่น้อง ลุยน้ำปอดๆ ละปีเนี่ยครับ บางท่งก็เป้งตก ปล่อยตก บางท่งก็ปล่อยบ่ตกครับ สู้น้ำครับ จั่งใด๋ได้เนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติ บางปีแล้งจนว่าหางัว น้ำใส่งัวควายกินก็บ่มีครับ แต่ว่าปีนี้เป็นยังบุญอยู่พี่น้อง ตกมาครับ มันก็งดบ้างได้ๆ นะพี่น้อง เดือนตุลาก็ตกมาแน่ครับ อ๋อ พฤศจิกาก็กำลังสิลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้อง ผู้เกี่ยวก็เกี่ยวแล้วแล้วก็มีครับ ผู้บ่ทันแล้วก็บ่ทันแล้ว พาพี่น้องมาเก็บเห็ดหมอก ลองเบิ่งครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเลาะหามกันไปเรื่อยครับ เห็ดดินก็เก็บพี่น้องเอ้ยครับ เก็บคือเก่ามันหายากพี่น้อง โดนๆ จั่งพ้ออันหนึ่งครับ พ้อเห็ดเผิ้งปะนะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ดูกันครับ อ่อนๆ นี่พี่น้อง โอ้ย เก่าแล้วครับ เอาเราก็หาไปเรื่อยแหละพี่น้อง หาเลาะไปจั่งซี้แหละครับ โดนๆ ยังพ้อตัวหนึ่งเด้ อันหนึ่งเห็ดดิน เอาคือเก่าพี่น้อง หายากครับโดนๆจังพ้อ เลาะไปจะมาเครื่องโคกพ้อดอกหนึ่งครับ มีเห็ดอันหนึ่งบ่มีเจ้าของนะพี่น้องเด้อ เห็ดทุกเห็ดนี่มีเจ้าของหมดพี่น้อง มีอันเดียวบ่มีเจ้าของ เห็ดไข่พะนะ บ่มีเจ้าของครับ ไปหาเลาะนำกันไปครับ พี่น้องครับ หาไปหามา มาพ้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ครับ เบิ่งนี่ เพิ่นต้องอยู่นี่แหละครับ ห้อยออกห้อยเข้าอยู่ในแปลนพี่น้อง บ่ได้เอาบักจก บ่ได้เอาเสียมมานำครับ เอามาก็มาแต่เสียมเก็บเห็ดพี่น้อง เสียมขุดบ่ได้เอามาพี่น้องครับ บ่ได้ขุดเบิ่งครับ บ่ได้ว่างๆ แต่ว่าพี่น้องมาขุดครับ ไปหาเลาะเก็บเห็ดเฮาพี่น้อง เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดงเขาคือเก่าล่ะครับ ดอกเดียว แตกแค่ดอกพี่น้อง ออกแตกๆ ครับ หาเลาะเบิ่งหม่องใดเคยเอาเห็ดไข่ล่ะพี่น้อง เห็ดมีเจ้าของนั่นล่ะครับ เพิ่นว่า หม่องใดเคยเอาก็ไปเลาะเบิ่งครับ ไปทางล่างไปเรื่อยๆ ครับ ย่างอ้อมเที่ยวพี่น้องเอ้ย ผมก็มาพ้อเห็ดดินอันเดียวครับ ย่างโดนแล้วจะพ้อเห็ดแดงพี่น้อง เห็ดดินพี่น้อง เห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดดินบางครับ ย่างจะว่าขาลาแปงแซงพี่น้อง ขวมโคกนั่นโคกนี่พี่น้องครับ จังมาพ้อ ในบ้านกับหลานจักไปแก่อะไรบุ หาเลาะไปครับ เลาะไปเรื่อย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปตื่นหมดครับ <laughs> นี่เป็นของเขาเหรอพี่น้อง มึงนี่ เห็ดปวกครับ เห็ดปวก เฮ้ย มันซุ่มอยู่มันก็เลยเกิดตัวพี่น้องเอ้ย เสียมผมไม่ได้ถือมา เอาเสียมหานิ้วแล้วครับ วัดเลย มันซุ่มอยู่พี่น้อง ถ้ามันซุ่มนี่มันสิออกครับ โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ฮะ ถมไปครับ เยี่ยมเยี่ยม ยกโป้ ไปเลาะไปเรื่อยกับพ้อไปเรื่อยแหละครับ พี่น้องเอ้ย ย่างจนออบโคกแล่นแจ้นครับ สองเที่ยวสามเที่ยว จึงมาพ้ออันหนึ่งพี่น้อง หายากครับ โดนๆ ยังพ้อ อันนี้เห็ดมีเจ้าของนะพี่น้องนะ เห็ดไข่ เห็ดไข่ โดนๆ ยังพ้อตัวหนึ่งครับ ขาลาแป้งแซงบ่ล่ะพี่น้องครับ มันคือเก็บเห็ดหน้าฝน เห็ดหน้าฝนนี่เห็นดูครับ ถ้าเห็ดหน้าหมอกนี่ หน้าหมอกนี่ โดนๆ ยังพ้อพี่น้อง ไปเลาะไปเรื่อยครับ เลาะหาไปมันก็ไปเรื่อยเนาะพี่น้อง โดนจะพ้อครับ บนว่าสิพ้อ ได้พ้อเอาเด้อพี่น้อง โดนก็พ้อดอกหนึ่ง บางเทื่อก็พ้อมันกันเทื่อสองอันก็มีครับ บ่แน่บ่นอนครับ ธรรมชาติ หาไปเรื่อยครับ เลาะไปหาไปก็มาพ้อครับพี่น้อง เป็นเห็ดดินครับ อันนี้ บานเอาพี่น้องเอ้ยครับ ดอกตรงเติบ เห็ดดินครับ เห็ดดิน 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 เห็ดปวก เห็ดแดง มีเจ้าของครับ แต่ว่าเห็ดไข่นี่ เขาจะซื้อหรอพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ หาไปเรื่อยๆ ครับ นี่แหละเป็นบายชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินไปครับ น้อยเห็ด เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนี่ก็จักสิออกบ่ดอกพี่น้อง ช่วงนี้ก็กำลังขับไข่ขับข้าครับ เกี่ยวผู้บ่ครับ สูบแหน่น้อยก็พอได้ออกอยู่ครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเดี๋ยวก็สงสัยอยู่ครับ ผู้เกี่ยวก็มี ผู้บ่ทันเกี่ยวก็มีครับ ส่วนมากก็สิแล้วไปแล้ว เครื่องต่อเครื่องล่ะครับ ผู้บ่ทันแล้วก็บ่ทันแล้ว ผู้แล้วก็แล้วครับ ลุยน้ำแล้วพี่น้องปีนี้ครับ โดนเกี่ยวข้าวลุยน้ำครับ ผู้เพิ่นเตรียมปล่อยออกบ่ตกบ่แห้งกะได้ลุยน้ำแล้วพี่น้อง ยำใส่น้ำใส่ตมนั่นแหละครับ เลยเป็นหน้าโน่นแน่เพิ่นก็เปียงออก ต่อยออกเลยครับ ไปเลาะหาเห็ดไปก่อนครับ อย่ามากก็มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง หากันไปเลยกับพ้อไปเลยแหละครับ โอ้ย ขึ้นหน่อยกันนี่กันซะเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยครับ ออดปอดอยู่ซ้ำโป้มือแล้วครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ พูดหนึ่งพี่น้อง นี่บานแล้วพี่น้อง บานแล้ว บานแล้ว โอ้ เดี๋ยวหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดน้ำผึ้ง เห็ดน้ำผึ้ง โอ้ย คืออยู่ในแท้ นี่ เห็ดน้ำผึ้งครับ เอา ถ้าเบิ่งนำแม่บ้านมันที่ไหนพี่น้อง บ่ทันลงมาอยู่พี่น้องเอ้ยครับ ง่วงๆ ไม่ใส่บุ ไปถ่ายที่นี่แล้วพี่น้อง หาเราเบิ่งรอนี่ก่อนพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ว่าสินั่ง นั่งบ่เป็นพี่น้องเอ้ย มาพ้อ คือเก่าหั่นละครับ บานเจิดหมดแล้วครับ พูดอีกหนึ่งพี่น้อง สองเลยครับ นี่หน้าขาวครับ โอ้ย หมกกุกอยู่พี่น้องเอ้ยครับ หลานย่างไก่ <laughs> ง่วงๆ อยู่พี่น้อง ย่างไก่ไปครับ บ่เห็นเห็ด บูจะวานออกนี่ได้บู สองอันเลยครับ เลาะหาอีกจักหน่อยครับ ทำในบ้านเรามาฮอด ก็เลยตื่มกันครับ เลาะไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หาไปเรื่อยก็ได้ไปเรื่อยแหละครับ ส่องตานำกันมาเนี่ย เอาจะได้หน่อยได้หลายครับ พี่น้องครับ มานั่งถ่าแม่บ้านอยู่ข้างทาง อุ้ย เบิ่งเนี่ย <laughs> โอ้ย จังซี่ล่ะพี่น้อง ข้าสิเป็นของเฮาครับ เอ้ย <laughs> ว่าจังได๋คือบ่พ้อย่างกายเดี๋ยวหน่อยเนาะ นี่พี่น้อง จูมบักแง่เลยพี่น้องเอ้ย หน้าแหลนี่เลยครับ ออกที่มันออกมา ออกมาสะสานครับซะ สะแก้งครับพี่น้อง อ๋อ ก็มาออกอยู่ข้างทางกันโลด หม่องคนย่างกายครับ ย่างก็ย่างกายไปอีหลี มานั่งถ่าอยู่บางข้างทางก็มาพ้อครับ นี่พี่น้อง เอา ถ่าก่อนมาเนี่ยพี่น้อง ย่างหาถ่าคือเก่าเหรอครับ มันจะได้เติมกัน รอๆ นี่แหละครับ พู้น ผมก็เดี๋ยวง่อมๆ ลงมาพี่น้องเอ้ยครับ ได้บ่บ่ มาเบิ่งดูได้บ่ นี่มันได้แต่เห็ดดินนั่นบุ เพิ่นหาตลอดใต้โคกครับ เท่ามันก็ได้จ้ะ อยู่ข้างทางนี่เนี่ย เอาอยู่หั่นมั้งหั่น อยู่หั่น
อีกสี่อัน
พี่น้อง เห็ดฝนครับ เห็ดน้ำหมอกพี่น้อง หลงว่าแต่เห็ดฝน เคยเจอแต่ฝนครับ
ได้หลาย ได้หลาย
นี่ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยครับ ผู้เพิ่นฮู้จักเพิ่นก็มาเก็บพี่น้อง ไว้เอาหลายอยู่ครับ ผู้บ่จักเพิ่นก็บ่ขึ้นมาครับ ผู้เพิ่นคายากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็บ่ได้มากันล่ะครับ เอา นี่พาพี่น้องมาเก็บเห็ดฝนเห็ดหมอก พอได้อยู่ได้กินนะครับ พอแล้วแล้วง่ายอยู่ ได้สมควรอยู่พี่น้อง มึงเนี่ย เดี๋ยวจิบปวมแน่ครับ สอนแต่เห็ดไข่ เห็ดดาแหล่ เห็ดไข่แหล่ตรงนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกนี่แหละครับ ซ่อนหลายพวกนี้ขามันนี่ ซ้ำเสาเหี้ยนล่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บเห็ดนอกฤดูครับ ปีนี้ก็เป็นยังบุญอยู่พี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณฟ้าฝนจนวันนี้ครับ ปีนี้ฝนดี เห็ดออกหากินจนว่าฮอดยามเกี่ยวข้าวครับ ผู้เกี่ยวก็เกี่ยวไป ผู้บ่ได้เกี่ยวก็ถ่าคราวเดียวครับ อีกบ่โดนก็จะได้เกี่ยวครับ แล้วมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องก็ลาพี่น้องกันเนาะพี่น้องเนาะ ดีครับ เงินพอไหมเด้อพี่น้องเด้อ